สวัสดีด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับ มีเกมใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะ เป็นเกมมือถือเช่นเคยนะครับ แต่ผมเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับ ผ่านโปรแกรมจำลองนั่นเองนะครับ เขาให้ล็อกอิน มี Google มี Line มีเมล มี Facebook นะครับ เอาเป็น Google แล้วกันนะ เรากดไปที่ Google เลย แล้วก็เลือกอีเมลของเรานะครับ มันก็จะทำการล็อกอินนะครับ เซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดใหม่เมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ นี่กราฟิกสวยงามอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนนะ เราดูกันว่า เกมมีภาษาไทยแล้วนี่นะเกมมีภาษาไทยนะครับ จอเสียงอะไรต่างๆนะ ภาษาไทยนะครับ ภาษาที่ภาคเฮ้ย ภาษาภาคมีแค่สองภาษานะครับ มีจีนกับอังกฤษนะครับ โอเค ส่วน เอ้ากดผิดแป๊บนึงนะครับ กราฟิกเมื่อกี้ หน้าจอ สูง เอาสูงแล้วกันนะครับ สูงมากเลยดีกว่าไหม ยืนยัน สูงมากยังไหวนะเนาะลองดูนะครับ ตัวนี้ก็ เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็มีอยู่2เซิร์ฟเวอร์นะ มี S1 กับ S2 นะครับ ก็ เรียบเนียนนะครับ สีขาวก็น่าจะ โอเคอยู่แหละนะครับ เอา S1 แล้วกันนะ กดเพื่อเริ่มเกมกันไปเลยนะครับ เอาละ เกมเป็นภาษาไทยด้วยนะ ใครสนใจก็อย่าลืมมีลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้เหมือนเดิมแหละนะครับ มาดูกัน เอาละนะ นี่ครับ เปิดฉากมา โอ้โห ภาพถือว่า สวยนะ สวยเลยนะครับ ผมปรับกราฟิกสูงสุดนะครับ ถ้าคอมหรือมือถือใครไหวก็
Hey, you're finally here.
จัด ไปเลย นะ
We've been waiting for you for a while.
มอบให้ลุงและซิสเตอร์อีกา
Oh, you still remember me well.
เรากดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะ ว่า
I guess.
เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะ เราไปเดาเนื้อหากันทีหลังนะครับ อันนี้เหมือนจะให้ เราตั้งชื่อนะ ก็เช่นเคยนะครับ Sky9TV นะตกลงไปเลย ลิงก์เลยนะครับ โอเค โมเดลที่1ผู้มาใหม่นะครับ
Mayor, I don't... Your territory.
ข้ามอย่างเดียวนะ มันก็จะพาเรามาที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เมืองนะครับ เป็นแบบ ศูนย์บัญชาการนะครับเนี่ยศูนย์บัญชาการศาลากลางโอเคเขาให้กดทำการซ่อมแซมซะนะครับโอเคตามนี้มันก็จะมี quest ทำไปเรื่อยๆแล้วก็รับรางวัลนะ
I can't believe the town hall was.
โอเคกดข้ามไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ทำให้ทำการตัดต้นไม้นะครับ โอเค
All right, that should be enough.
แล้วก็มาทำการซ่อมแซม บ้านเรือนนะครับ กดไปเลย3วินาทีนะครับ1 2และ3สำเร็จไป1หลังนะครับ โอเค ซ่อมแซมกระท่อมชาวนาอีก1หลัง
The development of the town relies heavily on the hard work of the. You can upgrade farmers.
โอเคผ่านไปแล้ว เฟสแรกผ่านไปแล้วครับ หลังจากนั้น เป็นยังไง
What a beautiful home!
ว้าว โอ้ beautiful สวยมากเลยเนะ กดเข้าไปเขาก็จะมาเข้าประจำการแล้ว1คนนั่นเอง ต่อไปมาสร้างบ้านนะครับเอารับรางวัลไอ้ที่เราสร้างบ้านเสร็จไปเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นเขาให้ซ่อมแซม บ้าน แปรรูป การก่อสร้างซ่อมแซมบ้านแปรรูปนะคือหลังนี้ใช่ไหมโอเคจัดไปครับ6วินะครับจัดไปเลย จะมีช่วงนี้มันจะมีฟรีให้ทำการเร่งความเร็วในการก่อสร้างอยู่นะครับแต่เรายังไม่กดเพราะว่ามันไม่ได้ช้าขนาดนั้นเนาะ โอเคผ่านไป หลังจากนั้น กดถูกไปคือสำเร็จแล้วนะครับ ไม่มี อาคารแนะนำแล้วอะไรไม่รู้แล้วก็รับรางวัลนะครับ โอ เคกดข้ามไป
Skills are the core.
อันนี้คืออะไรอะ อัปเกรด บ้านนะครับกับ ชาวนาอ๋อ เอาคนเข้าไปอยู่เหรอโอเค เขาให้กดใหม่ แล้วก็เช็คอิน อ๋อโอเคเช็คอินแล้ว กลับ วัตถุดิบไม่เพียงพอนะครับเขาให้ทำการ แต่งตั้งหัวหน้า อ๋อ เมื่อกี้การแต่งตั้ง
With the manager in place.
หัวหน้าเหรอ แป๊บหนึ่งนะ
Finally, some action!
อันนี้เก็บทรัพยากรนะครับ ลงเลื่อยนี่ลงเลื่อยนะ อ๋อ บ้านแปรรูปหมายถึงบ้านลงเลื่อยนะครับ บ้านแปรรูปคือบ้านลงเลื่อย โอเค
Dad is so busy, he
โอเคนะ เราก็จะได้ ต่อไปนะครับ เขาให้กระท่อมชาวนาโต๊ะทานอาหารถึงเลเวล10อ๋อ มีการอัปเดตนั่นเองนะครับ อัปเดตไปให้ถึงเลเวล10เหรอ 6 7 8 9 แล้วก็ 10 โอเคพอ แล้วก็รับรางวัลนะครับ
Let's assign the new farmers.
ก็จะประมาณนี้เนาะ รับรางวัลนะครับ
Mayor, foreign.
ต่อมาให้โปรโมท ไอ้ตัวนี้ บทบาทเนี่ยเหรอ เลเวล3 โอเค อันนี้คือ อ๋อ ชื่อตัวละครนะครับ โปรโมทตัวนี้ ก็คงจะเป็นการอัปเดตนะครับ
I used to be a strong man back in the day.
ใช่ไหมระดับความ
Time surely does fly.
สูง 9 คนนี้เขาเป็นใครอ่ะ ลองดูสิ เจริญรุ่งเรืองนะครับ อัปเดตแล้ว หลังจากนั้น อ๋อ นี่คือพลัง งานเหรอ โอเค อัปเดต บทบาทเรียบร้อยแล้วรับรางวัลนะครับ
Mayor, residents need.
นี่แหละคือเขาเรียกว่า ข้อเสียของการไม่อ่านเนื้อเรื่องนะ <laughs> บางทีอาจจะเดาผิดผิดถูกๆกันนะครับ แต่รับของรางวัลก่อนแล้วกันนะ โอเค ภาพก็จะประมาณนี้นะ หรือว่า กราฟิก เหมือนมีน้ำมีเนื้อนี่มันตกปลาได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีพื้นที่ให้เราสำรวจไปอีกเยอะอยู่นะ มันมีกดดูแมปได้หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ยังล็อกอยู่ การสัตว์เลี้ยงนะครับ เรือเหาะ สนามกีฬาก็มี สัตว์เทพ สมาคมนะครับ กระเป๋าบทบาทอาคารต่างๆเนาะ เฮ้ย มีเยอะอยู่นะ เมนูต่างๆ โอเค เขาให้ซ่อมแซมเบเกอรี่นะครับไป ก็กดทำตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศในเกมก็จะประมาณนี้นะ ภาพสวยๆนะทุกคน ใครอยากจะเล่นก็ลองดูนะ ตัวนี้เป็นอวตารหรือเปล่านะครับ เราสามารถเลือกอวตารเราได้หรือเปล่า นี่ไงเลือกได้นะครับ เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ไง ต่อตัวนี้นะครับ เป็นอวตารก็ได้นะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชมเป็นชื่อได้นะ อันนี้เป็นรหัสผู้เล่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เซ่อมแซมเสร็จแล้วก็รับของรางวัลไปนะ
Wow! After fixing up
ช่วงนี้ก็ทำการอัปเกรดฐานของเราก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีการ โจมตีหรือผจญภัยอะไรยังไงนะครับ ดูอีกทีนะครับ เช็คอินนะครับ คลิกเพื่อกำหนดบทบาทเพื่อ เพิ่มผลผลิตอย่างมาก เหมือนเป็นการ ใส่ ตัวละครเข้าไปทำงานในนี้นะ เดี๋ยวรับรางวัลครับ
Well, the more farmers we have.
กดข้ามไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ซ่อมบ้านต่อ ทำตาม quest ที่มันสอนไปเรื่อยๆก่อน เหมือนพ่อหนุ่มคนนี้เป็นช่างหรือเปล่านะ ว่าน่าจะเป็นช่างนะ โอเค รับรางวัลนะครับ
And don't forget to upgrade the dining table.
ข้ามไป หลังจากนั้น ให้ทำการอัพโต๊ะอาหารในบ้านหลังนี้ให้ถึงเลเวล 10 นะครับ โอเค งั้นก็จัดการเลยนะ อัปเกรด ให้ถึงเลเวล 10 แล้วก็ 10 โอเค เรียบร้อย แล้วก็รับรางวัลได้เลยนะครับ โอเค
Mayor, can you
ข้าม โอ้โห เสียงดังจังหนู หลังจากนี้ กำหนดเวลาทำงานของ1ชาวนาในเบเกอรี่นะครับ โอเค ไปอาบน้ำก่อนไป ไป ก็ทำการ จ้างพนักงาน <laughs> นี่1คนนะครับ เพื่อที่จะทำอาหารเบเกอรี่ ถ้าเกิด2คนล่ะ นี่2คนน่าจะผลิตได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค บาย รับรางวัล ประมาณ นี้
I've been thinking recently.
กดข้ามไปเลยนะครับ บทบาท มาดูที่บทบาทกันนะครับ ลิซ่านะครับ ก็
How's Dad's leg doing?
ทำการ
I worry about him.
ระดับสูง ความเจริญรุ่งเรืองเป็นการ โปรโมท บทบาทนั่นเองเนาะ เอาละครับ ก็จะมีพลังงาน อันนี้เป็นกุ๊ก นี่เป็นอะไร ดูหน่อยสิ
Finally settling down here is a huge relief.
ทำด้วยมือเหมือนจะช่างนะ
World isn't particularly peaceful nowadays.
เหมือนจะช่างนะ คนนี้เหมือนจะเป็นช่างในอุปกรณ์ต่างๆนะ เลเวล1อยู่นะครับ กี่ดาว ส่วนคนนี้เป็น
Let me think.
พ่อครัวนะเป็นกุ๊ก
Today's tasks are done.
แม่ครัวนะไม่ใช่พ่อครัวนะ
Maybe I should find someone to chat with.
โอเคนะมันมีตัวละครที่มีหน้าที่แตกต่างกันไปเนี่ยมันจะมีปลดล็อกฮีโร่นะเนี่ยเห็นไหมมีธนูมีดาบเนี่ยแน่นอนมันต้องมีการต่อสู้นะครับเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ โอเคข้ามไปก่อน รับรางวัลเลยนะ
Guess what I found by the seashore?
หลังจากนั้นเขาให้ซ่อมแซมเรือนะครับ คือก่อนอื่นเนี่ยไอตัว ฐานทัพเรานะต้องเสร็จก่อนนะครับเราถึงจะ ออกไปผจญภัยได้นะ คิดว่านะครับ เริ่มนานขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับในการก่อสร้างหรืออะไรต่างๆพักหลังมานะครับ โอเคความเจริญรุ่งเรืองเราก็จะมีพลังการรบ
There are vacant slots at the port.
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากการอัปเดตนั่นเอง โอเคกดที่ quest มันก็จะ warp ไปหาไอสิ่งที่เราต้องทำด้วยนะครับ เสร็จนะครับทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับรับรางวัลไปเรื่อยๆนะ
Mayor, please assign.
โอเค ตามนี้หลังจากนั้นครับทำการ กำหนดอันนี้คือจ้างนะครับ จ้างพนักงานนะครับ กดเข้าไป1คน2คน2คนเสร็จก็เรียบร้อยนะครับท่าเรือ รับรางวัลนะ
Mayor, there's a boat.
เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้น ดูเรือในทะเล เอาแล้วก็ เริ่มจะลงทะเลแล้วนะครับเริ่มจะมีการผจญภัยแล้วล่ะนะ
I see a redhead waving over there. Wait, why did the ship...
กดข้ามมาเลยนะ อ่ะมาดูตรงนี้นะครับ อัพให้ถึงเลเวล10ท่าเรือนะครับโอเคได้นะครับ ก็อัปเดตไป3 4 5 7 8 9 10นะครับ
It's finally completed. Tell him to come.
กดข้ามไปเลย เอาละ ซีตัดมาตรงนี้มีเรือเข้ามาจอดนะเอาละเราน่าจะ ได้ผจญภัยแล้วหรือเปล่านะครับมาดูกัน อึ๊บ ยังไง
Excuse me, who are you?
ไม่อ่านแล้วกันนะ
That's better.
ผู้เดินทาง
Those who take part in combat.
ข้าม
That's right. Leave. Weren't you reminiscing?
กดข้ามอย่างเดียว <laughs> ทำธุรกรรมให้เสร็จสิ้นด้วยเรือนสินค้าหนึ่ง กดไปนะครับ ขายปลา ขายไป เรียบร้อยนะ การค้าขายกับต่างประเทศนะครับผ่านเรือสินค้านั่นเองนะครับรับรางวัลนะ
Mayor, I grew up.
โอเค อ่ะเรือสินค้าเอ้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ว่าจะไปดูเรือก่อนยังใส่ในตัวเรืออยู่อย่าเพิ่งวับไปที่ อยากดูที่เรือนะ หนึ่งบูมสำหรับขาอะไรวะเนี่ย มันมีเครื่องดื่มด้วยใช่ไหมแล้วก็ปลาเหรอ เรือการค้านี่คือเอามาคือค้าขายอย่างเดียวใช่ไหมยังไม่ได้ผจญภัยอะไรๆนะ มาหลังจากนั้นเขาให้ทำการนะครับจัดเตรียม AI Den เอเดนเอเดนแปลว่าอะไรวะรายการทางเหนือไปทำดูก่อน อ๋อฮีโร่นั่นเองนะครับอ๋อ การ ใส่ฮีโร่เข้าไป
Having more residents is a good thing. Mayor, the fog.
โอเคกดข้ามไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาให้ทำการ กำจัดหมอก ของที่เราโอเคน่าจะ เคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อจะขยายอาณาจักรมา
Aiden.
ตามเลย ไป
Why did the fog?
นี่นะครับได้รับมอบหมายแล้วก็ทำการ เข้าไปเคลียร์พื้นที่นั่นเองนะ โอ้ เหมือนเข้ามาเฉยๆนะไม่ได้ต่อสู้กับอะไรนะ
The fog is gathering.
สำรวจนะครับ ประมาณว่ามันจะมีกึ่งเป็นเนื้อเรื่องด้วยหรือเปล่า รับ รางวัล
Now the fog is.
อ๋อนี่ไงมีการโจมตี สู้กับตัวหมาป่าอยู่ครับ เอาลุยเลยอ๋อนี่ครับบทบาทของการ battle จะเป็นแบบนี้ครับ มันสามารถวางฮีโร่ใส่ได้อีกไหมอ่ะ ไม่ได้แต่แม่ อันนี้มี skill ด้วยนะใช่ไหม การต่างๆอ๋อมันจะเป็นงูกินหางกันแบบนี้สำหรับ เหมือนจะมีการแพ้ทางกันหรือเปล่านะครับเนี่ย น้ำลมไฟนะครับ โลกน้ำลมไฟมันจะมีการแพ้ทางกันนะครับ โอเค battle เลยนะครับ เอาละน่าจะสบายๆนะครับ ธาตุไฟเหมือนกันนะ เรียบร้อยนะครับ เรารีบไป โอเคเป็นการต่อสู้ครั้งแรกนะครับก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็รับรางวัลเลย โอเคนะสักครู่นะครับ โอเคมาดูกันต่อเลยนะครับ
Oh, I have some new skill cards.
เอเดน ก็โปรโมท เอเดนนะครับ ให้เป็นเลเวล11นะ ที่บทบาทนะครับ กดเข้าไปเลยนะ
I always keep my word,
ปึ๊บก็ให้
so you can trust me with this mission.
โอเค เรียบร้อยนะ กลับมา อ่ะยังไม่ได้ยังถึงเลเวล10เอง <laughs> โปรโมทอีกครั้งหนึ่งนะครับ
My body is strong.
ส่งเสริม เขา
If there's danger up ahead, then let me take the lead.
ปึ๊บเขาให้นะครับให้มันข้ามผ่านเลเวล10ไปเป็น11นั่นเองนะครับ เรียบร้อยน่าจะผ่าน quest แล้วนะครับรับรางวัลไปเลยนะ
Amazing! I learned.
โอเค battle ต่อเลยนะครับ การเคลียร์นะค้างคาวกับหมาป่าเอาละครับธาตุไฟเหมือนกันนะครับไม่แพ้ทางกันนะครับ แต่ไม่มีเลเวลนะเป็นธาตุไม่ใช่เลเวลนะครับ โอเคเคลียร์ไปหยุดแล้วนะ โอเคแล้วก็ได้รับของรางวัลมาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น อันนี้รับรางวัลก่อน
Was there movement in that?
เราไม่ได้บังคับใครเลยนะ เหมือนเราจะไม่ได้บังคับใครเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการคลิกแต่ละบทบาท เพื่อจะมาเก็บเนี่ยอย่างเก็บเนี่ยก็ใครมาเก็บแต่ดูก่อน
Ah, it was a.
อุ้ย เก็บผลไม้เองก็ต้องระวังนะครับมันมี monster อยู่ด้วย
Ouch! That hurt.
เอาแล้วยังไงเจอกันหน่อยไหมตูม มา
Neither a fox nor.
ค้นหาหรือว่าเก็บกันแน่ โอเค เดี๋ยว battle กับตัวนี้ต่อ มาแล้วมี2ตัวแล้วนะครับ2ต่อ3มาลุยกันไปเลย ธาตุไฟเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะเคลียร์ไอ้ส่วนนี้เพื่อจะทำเป็นฟาร์มแหละเนาะ นี่อ่ะนี่อ่ะ นี่ครับ โอเค
Ugh, it's really.
ผ่านไปนะครับ ตรงนี้ก็จะโดน กวาดล้างหรือเปล่าปึ๊บเรียบร้อยนะครับนี่ไง เคลียร์ได้นะครับรับของรางวัลไป ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเนื้อเรื่องมันยาวนะครับเราก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆแล้วก็ปลดล็อกพื้นที่หมอกต่างๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการค้าขายเนาะ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครสนใจเกมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเล็กๆช่องนี้นะครับเพื่อจะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับสวัสดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ